แต่ละอำเภอเนี่ย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่เกาะกลางน้ำนะครับ ห้วยน้ำคำ อำเภอเมืองศรีสะเกษ มาเห็นขนมของอำเภอขุขันธ์นะครับ พี่น้อง วิสาหกิจชุมชนนะครับ ขนมเซาอังนะครับ ชื่อแปลกๆ นะครับ พี่น้องครับ นี่เซาอัง เอา เดี๋ยวไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นว่า สวัสดีครับ อันนี้เขาเอิ้นขนมเซาอังบ่ครับ คำว่าเซาอังนี่เป็นภาษาเขมรบ่ครับ บ่ มันแปลว่าจังไดครับ เซาอังเนี่ย
ถูกต้องครับ ต้องบอกอย่างนี้
แป้งปิ้งเนาะ อันนี้นี่บ่ครับ นี่แป้งปิ้งตัวนี้นี่บ่ครับ ขายชิ้นละจักบาทบ่ครับ เอามาให้ผมลองซิมเบิ่งเด้อ อันชิ้นหนึ่งเด้อ เอาชิ้นหนึ่งครับ อ่ะ สิลองกินเบิ่งเซาอัง ฮะ มันมีไส้อะไรบ้างครับ
มีมะพร้าว มะม่วง แล้วก็เผือกจ้ะ
เอามะพร้าว มะพร้าว เอาแล้วเด้อพี่น้อง ผมสิลองซิมเบิ่งขนมเซาอังอยู่อำเภอขุขันธ์เลยบ่ครับเนี่ย ร้านอยู่ขุขันธ์นี่อยู่หม่องไหนครับ กินได้เลยบ่ครับเนี่ย กินได้เลยแม่นบ่เนี่ย กินได้เลย เอ้า นี่แหละครับพี่น้องครับ ขนมเซาอังเด้อครับพี่น้อง ของอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ นี่แหละครับ เบิ่งชื่อเพิ่นเซาอัง เซาอังเพิ่นบอกว่าแปลว่าแป้งปิ้งนะครับ เอา เดี๋ยวผมสิลองกินเบิ่งเด้อ
ดีไซเนอร์รุ่นใหม่ที่เป็นยังดีไซเนอร์นี่แหละนะครับ ติดตามกันสำหรับแฟชั่นโชว์สุดพิเศษ
เออ
ด้วยเนาะ
ก็แซ่บดีตัวล่ะ
ตัดเป็นแบบนี้ได้ด้วย แบบนี้ได้ด้วย
ไส้มะพร้าวครับ
มีไส้อะไรอีกนะ เออ
มะม่วงแล้วก็เผือก มะพร้าว สามไส้
มันม่วง เอาลองเอามันม่วงมาจากอันหนึ่งเด้อ โอ้ ว่าจะกินอันเดียวพี่น้อง มันแซ่บ กินต่อเลย ขนมเซาอัง
เราตั้งใจ
ฮะ
ร้อนครับ ร้อน
โอเค ได้อยู่ เอาพี่น้อง อันนี้มันม่วงเนาะ เมื่อกี้นี่มะพร้าว เออ สรุปว่าแซ่บนะครับพี่น้องครับ ขนมนี่แหละเด้อพี่น้อง ซื้อขนมเซาอัง ของโบราณเลยบ่ครับเนี่ย
รถเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดินทางเข้ามา
ขนมโบราณเลยนะครับ
จะเป็น
บ่
หรือว่าจะเป็น
อ๋อ ประยุกต์ สรุปว่าแซ่บนะครับพี่น้อง ขนมเซาอัง อำเภอขุขันธ์ มีเฉพาะที่ขุขันธ์บ่ครับนี่ขนมเนี่ย อำเภออื่นบ่มีบ่ นี่แต่อำเภอขุขันธ์เลยเพิ่นว่า เอาละครับพี่น้อง แซ่บๆ นะครับพี่น้อง อ่ะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขายที่ร้านคืออะไรอะ